นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยพุทโธภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา บัดนี้จักวิสัชนาในโมหนะสิกขาบทที่สาม แห่งสหธรรมิกวรรคในปาจิตติยกัน อันนับเนื่องในพระวินัยปิฎกสาธกพอเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมีของสิกขากามบุคคลในสมาคมนี้โดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามวาระพระบาลีจึงมีอธิพจน์ปรากฏณเบื้องต้นว่าเตนะสมเยพุทโธภควา ความว่าสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันวิหารอารามของอนาถปิณฑิกาคาบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้นนั้นภิกษุฉัพพคีประพฤติอนาจารด้วยมนสิการว่าขอภิกษุทั้งหลายจงทราบว่าพวกเราต้องอาบัติด้วยอาการที่ไม่รู้ดังนี้เมื่อภิกษุกำลัง สวดปาติโมกข์ พวกเธอแกล้งพูดไขสือว่าพวกข้าพเจ้าเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าธรรมข้อนี้มีมาแล้วในสูตร นับเนื่องในสูตรมาสู่อุเทศคือต้องยกขึ้นสวด ทุกกึ่งเดือน เยเตภิกขุอปิชาบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา เมื่อได้ฟังวาจาบิดเบือนเชือนแชเช่นนั้น ต่างพากันโพลธนาติเตียนว่าจะไหนลาวภิกษุฉัพพคีจึงได้พูด จึงได้แกล้งพูดไขสืออย่างนั้นแล้วชวนกันกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อัตโขภควาลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ โดยจำนงหมายเรื่องที่อุบัติแล้วตรัสสอบถามภิกษุฉัพพคีถึงเรื่องราวที่เป็นมาโดยลำดับ เมื่อพวกเธอทูลรับสารภาพตามตรงจึงทรงตำหนิติเตียนว่าโมฆะปุริสา ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งปวง ปาติโมกเขอุทิสมาเน เมื่อภิกษุกำลังสวดปฏิพระปาติโมกข์ฉะไหนพวกเธอจึงพูดโยกโยอย่างนี้ว่าพวกข้าพเจ้าเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่า ธรรมะข้อนี้ก็มาในพระสูตร นับเนื่องในพระสูตรมาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือนดังนี้ การกระทำของพวกเธอเหล่านั้นนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของคนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส และเป็นไปเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นทรงตำหนิติเตียนโดยอธิพจน์ชนี้แล้วจึงมีพระพุทธนะพระพุทธานัตให้ภิกษุบริษัทยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงชี้แจง ให้เป็นที่เข้าใจแก่สงฆ์สาวกในสังฆมณฑล ทุกๆวันอุโบสถ โดยพระพุทธพจน์นิพนธ์ภาษาบาลีอย่างนี้ว่าดังนี้ โยปนภิกขุอันวัฏมาสังปาติโมกเข อุทิสา สมาเนเอวังวัฏยะ อิทาเนวะโขอายังชานามิ อิทังตัสมิงโมหนะเกปาจิตติยัง แปลว่าอันหนึ่งภิกษุใดเมื่อมีผู้สวดพระปาติโมกข์อยู่ทุกกึ่งเดือน กล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เอง ว่าธรรมะนี่แม้แม้นี้ก็มาแล้วในพระสูตร นับเนื่องแล้วในพระสูตรมาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือน ถ้าภิกษุทั้งหลายอื่นรู้จักภิกษุนั้นว่า ภิกษุนี้เคยนั่งฟังพระปาติโมกข์ที่มีผู้สวดอยู่สองสามคราวมาแล้ว เหตุใดจึงมากล่าวแก้ตัวฉะนี้ ความพ้นโดยอาการที่ไม่รู้หามีแก่ภิกษุนั้นไม่ พึงปรับเธอตามธรรมะ ด้วยอาบัติที่ต้องในเรื่องนั้น และพึงยกความหลงมาแก่เธอเพิ่มอีกว่าแน่เธอไม่ใช่ลาภของเธอ เธอได้ไม่ดีแล้ว ด้วยเหตุว่าเมื่อพระปาติโมกข์มีภิกษุกำลังสวดอยู่เธอหาธรรมในใจให้สำเร็จประโยชน์ดีไม่ นี่เป็นปาจิตตีในความเป็นผู้แซงทำหลงดังนี้ สิกขากามชนผู้ทรงปีชาพึงทราบอธิบายในสิกขาบทนี้ว่า ภิกษุประพฤติอนาจารผิดธรรมเนียมของหมู่ หวังใจจะให้ผู้อื่นรู้ว่าตนต้องอาบัติเพราะไม่รู้ เมื่อภิกษุสวดพระปาติโมกข์อยู่ทุกกึ่งเดือน ทุกวันอุโบสถที่กำหนดไว้แต่แกล้งพูดไขสือ ทำเป็นเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าธรรมะแม้มี แม้นี้ก็มาในพระสูตรคือพระปาติโมกข์ยกขึ้นแสดงในที่ประชุมสงฆ์ทุกระยะการกึ่งเดือน ดังนี้ท่านให้ลงโทษปรับอาบัติทุกกฎ แต่ตามสิกขาบทบัญญัติส่องความให้เห็นชัดในอันจะกำจัดวิธีการของภิกษุนั้น กวดขันให้ประพฤติพระวินัยโดยความราบรื่นคือถ้าภิกษุเหล่าอื่นรู้จัก ภิกษุผู้แกล้งทำหลงนั้นว่า ภิกษุนี้เคยฟัง สวดพระปาติโมกข์มาสองสามคราวแล้วจะต้องพูดอะไรอีกข่าวพ้นจากอาการที่ไม่รู้เท่าทันหามีแก่ภิกษุนั้นไม่ พระวินัยธรพึงปรับเธอตามธรรมะ ด้วยอาบัติที่เธอต้องในเรื่องนั้น ก็แล้ววิธีที่จะพึง ยกความหลังเป็นมา การเพิ่มโทษพระพุทธองค์ทรงโปรดให้ทำเป็นแบบอย่างดังนี้ ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์รับทราบโดยยติทุติยกรรมวาจาว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆดังนี้เป็นต้น ความว่าท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุผู้มีชื่อนี้ ผู้นี้เมื่อภิกษุสวดพระปาติโมกข์อยู่ หาทำในใจสำเร็จประโยชน์ด้วยดีไม่ ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงลงโทษแก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้ นี่เป็นญัตติ คือวาจาที่ประกาศให้สงฆ์ทราบ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เมื่อภิกษุสวดพระปาติโมกข์อยู่ หาทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ด้วยดีไม่ สงฆ์ยกความหลงลงโทษแก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้การยกความหลงลงโทษแก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงทักท้วง ความหลงอันสงฆ์ยกขึ้นลงโทษแล้วแก่ภิกษุผู้มีชื่อนี้ชอบแก่สงฆ์ เหตุนั้นสงฆ์จึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ เมื่อสงฆ์ยังไม่ยกความหลงขึ้นปรับโทษภิกษุยังแซงทำหลงอยู่ต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อสงฆ์ยกความหลงขึ้นแล้วยังแซงทำหลงอยู่ต้องอาบัติปาจิตตี ในบทภาชนีท่านแสดงไว้ว่าในกรรมเป็นธรรม ภิกษุสำคัญว่ากรรมเป็นธรรมก็ดี สงสัยก็ดีสำคัญว่าไม่เป็นธรรมก็ดี ยังแซงทำหลงอยู่ต้องอาบัติปาจิตตี ในกรรมไม่เป็นธรรมภิกษุสำคัญว่ากรรมเป็นธรรมก็ดีสงสัยก็ดีสำคัญว่าไม่เป็นธรรมก็ดียังแซงทำหลงอยู่ต้องอาบัติทุกกฎ แต่ในบทอนาปฏิวาระท่านแสดงว่าภิกษุยังไม่เคยฟังโดยพิสดาร ได้เคยฟังโดยพิสดารแต่ยังไม่ถึงสามครั้ง ไม่ปรารถนาจะแสดงทำหลง ภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกัมมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ สิ้นเนื้อความกระแสในโมหนะสิกขาบทที่สามแห่งสหธรรมิกวรรคในปาจิตติยกันแต่เพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้จะได้จากวิสัชนาในปละหาละปหาละสิกขาบทที่สี่ แห่งสหธรรมิกวรรคสืบต่อไปเป็นลำดับ มีใจความตามวาระพระบาลีว่าเตนะสมเยพุทโธภควา สมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะคาบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นภิกษุฉัพพคีโกรธน้อยใจ ให้ประหารภิกษุสัตตรสวัคคี ภิกษุสัตตรสวัคคีพากันร้องไห้ภิกษุทั้งหลายถามว่าพวกท่านร้องไห้เพื่อประสงค์อะไร ภิกษุสัตตลสวัคคีจึงแจ้งให้ทราบว่าพวกตนถูกภิกษุฉัพพคีประหาร เยเตภิกขุอปิชาบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา เมื่อได้สดับวาจาดังนั้นต่างพากันโพลธนาติเตียนว่าไฉนภิกษุเหล่าฉัพพคีโกรธน้อยใจ จึงได้ให้ประหารแก่ภิกษุทั้งหลายเล่า และกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อัตโขภควาลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์แล้วทรงมีพระพุทธดำรัส สอบถามภิกษุฉัพพคีถึงเรื่องนั้น ครั้นพวกเธอทูลรับสารภาพเป็นสัตย์จึงตัดติเตียนว่าโมฆะปุริสาดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอโกรธน้อยใจจึงได้ให้ประหารแก่ภิกษุทั้งหลายเล่า การกระทำของพวกเธอนั้นอัปปสันนานางวาปสาทายะ ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของคนที่ ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของคนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส และเป็นไปเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นทรงติเตียนการประพฤติของ ภิกษุฉัพพคีโดยอธิพจน์ดังแสดงมาฉะนี้แล้วเมื่อสมเด็จพระมหามุนีบรมสุคตจะทรงบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุบริษัท จึงตรัสอ้างอิงอำนาจประโยชน์สิบประการคือเพื่อความลับว่าดีแห่งสงฆ์ เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรมเพื่ออนุเคราะห์พระวินัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนับตั้งแต่วาระบัดนี้เป็นต้นไป พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงชี้แจงให้ทราบในที่ประชุมสงฆ์สาวกทุกๆวันอุโบสถ โดยพระพุทธพจน์บาลีเป็นที่อ้างเป็นหลักอย่างนี้ว่าดังนี้ โยปนาภิกขุภิกขุสะกุปิโตอนัต ตมะโนปหาลังทะเทยะปาจิตติยัง แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุใดโกรธน้อยใจให้ประหารภิกษุเป็นปาจิตตีดังนี้ สิกขากามกุลบุตรพึงทราบอธิบายแห่งสิกขาบท พระพุทธบัญญัตินี้ว่าภิกษุใดมีความโกรธน้อยใจคือไม่พอใจ มีจิตฉุนเฉียวเหี้ยมโหดละลาน ให้ประหารภิกษุอื่นด้วยกายก็ดี ด้วยของเนื่องด้วยกายก็ดีด้วยของที่โยนไปก็ดีโดยที่สุดแม้ด้วยกีบอุบลต้องอาบัติปาจิตตี ในบทภาชนีท่านแสดงอธิบายไว้ว่าในอุปสัมบัน ภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันก็ดีสงสัยก็ดี สำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันก็ดีโกรธน้อยใจให้ประหารต้องอาบัติปาจิตตี ภิกษุโกรธน้อยใจให้ประหารแก่อนุปสัมบัน ต้องอาบัติทุกกฎ หรือในอนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันก็ดีสงสัยก็ดีสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันก็ดีโกรธน้อยใจให้ประหารต้องอาบัติทุกกฎ ในอนาปฏิวาระสุดท้ายแห่งมาตราแสดงให้เห็นเป็นแบบอย่างว่า ภิกษุผู้ถูกคนอื่นๆเข้ามาเบียดเบียนปรารถนาจะพ้นไปจึงให้ประหาร อันเป็นลักษณะการต่อสู้เพื่อจะป้องกันตัว ภิกษุวิกลจริตภิกษุผู้คิดไม่ดีก่อกลีโทษให้เกิดขึ้นในหมู่เป็นที่รู้จักชื่อโดย ศาสนโวหารว่าอธิกรรมิกะ รวมสามจำพวกนี้ไม่ต้องอาบัติ มีนายดังรับประทานวิสัชนามาด้วยประการชนี้ เอวังก็มีด้วยประการละชนี้
หันธรรมยังวินัยกาถาสาธุกาลังคโลมาเส